สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ชิวๆนะ มา นี่วันนี้ผมก็จะ ไปเดิน เดินเล่นกัน นะตัว วันนี้ก็จะมาเดินเล่นกัน เนี่ย อันนี้คือบ้านบ้านบ้าน แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาขับรถนะ นี่ทุกคนดูไว้นะ ผมจะขับรถตั้งตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้อง ตั้งตรงนี้นะ อ่าผมก็ขับรถเสร็จแล้วนะ นี่ก็ ว่าผมเลี้ยงวัวฮะวันนี้ว่าผมเลี้ยงวัว นี่ มันก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะอืม อย่างนั้นเลย นี่คือบรรยากาศ ไม่รู้ไปไหนดีอะเนาะ ไม่มีอะไรทำ ก็ว่า จะไปหาเรื่องฮะ ผมจะไปห้าว นี่ฮะนี่คืองัวฮะ นี่คืองัวบ้านผมฮะ นี่งัวฮะ อันนี้ผมก็ เอ๊ะ นี่ฮะ คืองัว นี่อย่างนี้ นี่คืองัวบ้านผม ก็ผมก็จะมา ห้าว เออเนาะ บ้านผมมีทรายเล่นด้วยฮะ <coughs> นี่ฮะทรายฮะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นทรายด้วย ดูฮะ นี่ฮะทรายบ้านผม นี่นี่คือรถฮะ ก็จะตักทรายขึ้นมา แล้วเอามาใส่ นี่นะตักทรายเสร็จแล้วก็ เอามาถอยหลังตื้อตื้อตื้อ แล้วก็ และก็ ขึ้นทรายเสร็จแล้วก็ตรงนี้แหละ แล้วก็ รู้ทำไมเนาะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้คลิป ด้วย งั้นก็จบคลิปแล้วบ๊ายบาย